สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องการอ่านปฏิทินนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าปฏิทินเนี่ยมีทั้งหมดกี่เดือน บางคนก็รู้กันบ้างแล้ว และบางคนก็ยังไม่รู้ งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันกับคลิปวิดีโอต่อไปนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่งปีมี12เดือน ท่องจำให้มันขึ้นใจ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม จะมี31วัน เช่นมกราคม เช่นมีนาคม เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์จะมีเพียง30วัน เช่นเมษายน เช่นมิถุนายน มีอีกหนึ่งเดือนพิเศษ ชื่อเดือนกุมภาพันธ์ มี28หรือ29วัน หนึ่งปีมี12เดือน ท่องจำให้มันขึ้นใจ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม จะมี31วัน เช่นมกราคม เช่นมีนาคม เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์จะมีเพียง30วัน เช่นเมษายน เช่นมิถุนายน มีอีกหนึ่งเดือนพิเศษ ชื่อเดือนกุมภาพันธ์ มี28หรือ29วัน หนึ่งปีมี12เดือน ท่องจำให้มันขึ้นใจ
นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอกันไปแล้วใช่ไหมคะ ก็พอจะรู้บ้างแล้วนะคะว่าในปฏิทินเนี่ยมีทั้งหมดกี่เดือน แล้วใน1ปีนี่มีทั้งหมดกี่เดือนใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูการเขียนอักษรย่อของแต่ละเดือนกันเลยนะคะ เดือนที่ 1 เดือนมกราคม เขียนย่อว่ามอม้าจุดคอควายจุด มีทั้งหมด 31 วันนะคะ 2. เดือนกุมภาพันธ์ เขียนย่อว่ากอไก่จุดพอพานจุด มี 28 วันหรือ 29 วันนะคะ 3. เดือนมีนาคม เขียนย่อว่ามอม้าสระอีจุดคอควายจุดนะคะ มี 31 วัน 4. เดือนเมษายน เขียนย่อว่าสระเอมอม้าจุดยอยักษ์จุด มี 30 วันนะคะ เดือนที่ 5 เดือนพฤษภาคม เขียนย่อว่าพอพานจุดคอควายจุด มี 31 วันนะคะ เดือนที่ 6 เดือนมิถุนายน เขียนย่อว่ามอม้าสระอิจุดยอยักษ์จุดนะคะ มี 30 วัน เดือนที่ 7 เดือนกรกฎาคม เขียนย่อว่ากอไก่จุดคอควายจุด มี 31 วันนะคะ เดือนที่ 8 เดือนสิงหาคม เขียนย่อว่าสอเสือจุดคอควายจุดนะคะ มี 31 วัน เดือนที่ 9 เดือนกันยายน เขียนย่อว่ากอไก่จุดยอยักษ์จุดนะคะ มี 30 วัน เดือนที่ 10 เดือนตุลาคม เขียนย่อว่าตอเต่าจุดคอควายจุด มี 31 วันนะคะ เดือนที่ 11 เดือนพฤศจิกายน เขียนย่อว่าพอพานจุดยอยักษ์จุดนะคะ มี 30 วัน ส่วนเดือนสุดท้าย เดือนธันวาคม เขียนย่อว่าทอธงจุดคอควายจุดนะคะ มี 31 วันนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมี 31 วันใช่ไหมคะ ส่วนเดือนที่ลงท้ายด้วยยนจะมี 30 วัน ส่วนเดือนกุมภาพันธ์จะมี 28 วันหรือ 29 วันนะคะ สรุปได้ว่า 1 เดือนมี 30 วันหรือ 31 วันนะคะ จะสังเกตได้จากคำลงท้ายของชื่อเดือนนั้นนะคะ ยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์จะมี 28 วันหรือ 29 วันนะคะ ครูมีคำถามกับนักเรียน 1 ปีมีกี่วันคะ มีใครรู้บ้างเอ่ย 1 ปีจะมี 325 วันนะคะ หรือ 366 วัน แล้วเราจะทราบได้อย่างไร เราก็นับรวมวันของแต่ละเดือนนั้นนะคะ สรุปนะคะ 1 ปีมี 365 วันหรือ 366 วัน และ 1 ปีมีวันสำคัญหลายๆวันเลยนะคะ อย่างเช่นวันขึ้นปีใหม่ วันครู วันแม่แห่งชาติ และวันสำคัญอีกหลายๆวันเลยนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจในเรื่องการอ่านปฏิทินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะว่านักเรียนมีความเข้าใจมากแค่ไหน เดี๋ยวครูก็จะลงแบบฝึกหัดให้ในกลุ่มใสชั้นป.2 เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ